ความลึกลับของ Porsche 550 Spyder ที่ James Dean ขับ รถปีศาจหรือแค่โชคร้าย พูดถึงชื่อเจมส์ ดีนนะครับ นักแสดงหนุ่มผู้เป็นไอคอนแห่งยุค ห้าสิบ ที่แม้จะมีผลงานแค่ไม่กี่เรื่อง แต่กลับกลายเป็นตำนานของฮอลลีวูดจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ผูกพันกับชื่อของเขามากที่สุดก็คือ อุบัติเหตุที่พรากชีวิตเขาไปในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี กับรถที่เขาขับในวันนั้น ซึ่งก็คือ Porsche 550 Spyder แต่เรื่องราวของ Porsche คันนี้นะครับ ไม่ได้จบแค่ที่อุบัติเหตุ หากแต่หลังจากนั้นนะครับ มันกลายเป็นตำนานปริศนาและคำสาปที่หลายคนเรียกมันว่า Little Bastard หรือภาษาไทยก็ต้องพูดให้สุภาพหน่อยว่าเจ้าปีศาจน้อย แล้วทำไมรถคันนี้นะครับถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอาถรรพ์ วันนี้นะครับเราจะมาขุดลึกไปทีละชั้น เพื่อให้เห็นว่า Porsche 550 Spyder คันนั้นมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็น จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า Porsche 550 Spyder คือรถอะไร Porsche 550 Spyder นะครับเป็นรถสปอร์ตเครื่องวางกลาง เปิดประทุนสร้างโดยแบรนด์ Porsche จากเยอรมนีในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ผลิตขึ้นมาทั้งหมดเพียง เก้าสิบ คันทั่วโลก จุดเด่นก็คือความเบา เครื่องยนต์ทรงพลัง และออกแบบเพื่อการแข่งโดยเฉพาะ เครื่องยนต์คือแบบ สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร วางอยู่กลางรถ ส่งกำลังไปยังล้อหลัง มีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ตัว น้ำหนักรถแค่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม จึงวิ่งได้เร็วมากในยุคนั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นรถที่เร็วมากสำหรับยุค ห้าสิบ ครับ เจมส์ ดีนนะครับ เป็นคนที่คลั่งรถยนต์ โดยเฉพาะรถแข่ง เขาเคยขับ Porsche สามห้าศูนย์ Speedster ลงแข่งและชนะมาหลายสนาม แต่เมื่อเขามีโอกาสนะครับ เขาก็ซื้อ Porsche 550 Spyder คันนี้มาในปี หนึ่งเก้าห้าห้า ในราคา เจ็ดพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่ธรรมดาในเวลานั้นเลยนะครับ เขาตั้งชื่อเล่นให้กับรถคันนี้ว่า Little Beast ก่อนที่ดีนนะครับจะขับรถคันนี้ออกถนน มีเรื่องราวหลายอย่างนะครับที่น่าสนใจ เริ่มจากการที่เขานะครับเอารถไปให้จอร์จแบริส นักแต่งรถชื่อดังในฮอลลีวูดทำการปรับแต่งเล็กน้อย และหลังจากนั้นนะครับก็มีเพื่อนหลายคนนะครับเตือนว่ารถคันนี้นะครับมันให้ความรู้สึกแปลกๆ หนึ่งในนั้นก็คืออเล็ก กินเนส นักแสดงอังกฤษผู้โด่งดังจากบท โอบิวัน เคโนบี ใน Star Wars ได้เขียนเล่าไว้ว่า เขาเคยเห็นรถคันนี้นะครับในลานจอดรถ และเตือนเจมส์ ดีนทันทีว่า อย่าขับรถคันนี้เลย ถ้านายขึ้นขับมันจะฆ่าเธอภายในหนึ่งอาทิตย์ คำพูดนั้นนะครับกลายเป็นเรื่องจริงแบบน่าขนลุก เพราะเจมส์ ดีนนะครับเสียชีวิตหลังจากอุบัติเหตุรถคว่ำหลังจากนั้นเพียง เจ็ด วันครับ วันที่ สามสิบ กันยายน ปี หนึ่งเก้าห้าห้า เจมส์ ดีนนะครับขับรถคันนี้พร้อมกับช่างกลของเขา ลอฟบูเทอริส มุ่งหน้าไปสนามแข่งในแคลิฟอร์เนีย ระหว่างทางนะครับ เขาขับผ่านทางหลวงหมายเลข สี่หกหก และเกิดชนกับรถฟอร์ดทีดอร์ที่เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหัน เจมส์ ดีนนะครับเสียชีวิตโดยทันทีในที่เกิดเหตุ ส่วนลอฟนะครับบาดเจ็บสาหัส หลังจากอุบัติเหตุนี้นะครับรถ Porsche คันนี้พังยับเยิน แต่เรื่องแปลกนะครับก็คือตัวถังของมันนะครับถูกเก็บไว้และกลายเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ลึกลับมากมาย จอร์จแบริสนะครับซึ่งเป็นคนเดิมที่แต่งรถให้เจมส์ ดีน เป็นผู้ได้ครอบครองซากรถคันนี้นะครับ เขาวางแผนจัดแสดงรถในงานนิทรรศการเพื่อเตือนใจเรื่องความเร็วและความปลอดภัย แต่ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าโกดังนะครับ ก็เริ่มมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นทันที มีคนมาทำงานกับซากรถได้รับบาดเจ็บ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ชิ้นส่วนรถที่นำไปขายต่อให้ทีมแข่ง ก็มีนักแข่งเสียชีวิตจากการใช้ชิ้นส่วนนั้น เช่น ล้อ และเครื่องยนต์ ตัวอย่างคนที่ซื้อเครื่องยนต์จากซากรถคันนี้ไปใช้ในรถแข่งนะครับ ปรากฏว่าระเบิดระหว่างแข่ง อีกคนหนึ่งนะครับ ซื้อเพลาไปใช้ก็ประสบอุบัติเหตุจนพิการ ในอีกกรณีที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ก็คือรถบรรทุกที่ขนตัวถังของ Little Best คันนี้นะครับ ไปแสดงนั้นนะครับ เกิดอุบัติเหตุรถลื่นชนจนคนขับบาดเจ็บหนักทั้งๆที่เป็นถนนแห้งครับ และที่หลอนกว่านั้นนะครับก็คือเมื่อมีการนำตัวถังรถไปจัดแสดงตามงานต่างๆ มักมีเหตุการณ์แปลกๆตามมาเสมอนะครับ เช่น สายสลิงที่ยึดรถหลุดโดยไม่มีสาเหตุ รถตกลงมาทับเท้าพนักงานจนกระดูกหัก หรือบางครั้งนะครับที่รถหายไปจากตู้โชว์โดยไม่มีใครรู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหน ซึ่งเรื่องนี้นะครับกลายเป็นข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์หลายฉบับในช่วงปียุค หกสิบ ครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ซากรถ Little Best คันนี้นะครับ ก็หายไปจากคลังเก็บของแห่งหนึ่งอย่างลึกลับ และไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ มีคนอ้างว่าเห็นตัวถังรถอยู่ในโกดังร้าง มีคนบอกว่าถูกซุกอยู่ในคอลเลกชันส่วนตัวของนักสะสมผู้ลึกลับ แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะครับ หลายคนนะครับจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ หรือเรื่องแต่งเพื่อเรียกความสนใจ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า Porsche 550 Spyder ที่เจมส์ ดีนขับนั้น คือรถที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ความหลงใหล ความเร็ว และโศกนาฏกรรมที่ยังหลอกหลอนผู้คนมาจนถึงปัจจุบันครับ คำถามคือเรากำลังพูดถึงคำสาปจริงๆ หรือมันเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ของจิตวิทยามวลชน เพราะเมื่อคนเริ่มเชื่อว่ามันเป็นรถต้องคำสาป พฤติกรรมที่ตามมาก็มักจะสอดคล้องกับความเชื่อนั้นโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนะครับ เรื่องราวของเจมส์ ดีนและ Little Best ยังถูกกล่าวถึงเรื่อยๆในสารคดี หนังสือและภาพยนตร์ต่างๆ เพราะมันมีครบทุกอย่างที่ดึงดูดคนดูทั้งความเร็ว ความฝันวัยเยาว์และความตายที่ยังไม่มีคำอธิบายแน่ชัด และเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อไหมว่ารถคันนี้มีต้องคำสาปอยู่จริง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ